สิ่งที่สังคมสงสัยแล้วก็เห็นถึงข้อพิรุธของหน่วยงานที่เอ่ยไป สามสี่ หน่วยงานนี้นะครับสังคมก็สงสัยว่าแพทย์แล้วก็ทางราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะยืนยันได้ไหมว่าทักษิณเนี่ยจะป่วยอีกนานแค่ไหน
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท พิเศษตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง
แล้วก็เรื่องราวของนักโทษชายทักษิณท่านผู้ชมฮะ ก็ นับจนถึงวันนี้ผ่านไปแล้ว สิบเจ็ดวันนะฮะ สิบเจ็ดวัน ก็ความคืบหน้าที่ถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงให้สังคมได้รับทราบขณะที่ระเบียบของทางราชทัณฑ์นี้ก็เปิดเผยถ้าผู้ต้องขังนอนพักรักษาตัวนอกเรือนจำเกินกว่า สามสิบ วันต้องให้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอธิบดีกรมราชทัณฑ์และปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้พิจารณา ผ่านไปแล้วนะครับ นับจนถึงวันนี้ก็ สิบเจ็ด วันนับตั้งแต่นักโทษชายทักษิณนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจด้วยอาการป่วย สี่ อาการนะฮะ แล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่นะครับชั้น สิบสี่ ห้องสวีท สิบสี่ศูนย์หนึ่ง
อืม
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง อาคารภูมิพลมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลตำรวจโดยไร้วี่แววหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมราชทัณฑ์แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะออกมาแถลงความคืบหน้าในเรื่องอาการป่วยของนายทักษิณและกรอบเวลาว่าทักษิณจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจไปอีกนานเท่าไหร่นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์ประจำภาควิชากฎหมายมหาชนของธรรมศาสตร์เขาก็กระทุ้งมาทีหนึ่งแล้ว นะครับและจากการตั้งข้อสังเกต แหล่งข่าว ในกระทรวงยุติธรรมให้ข้อมูลว่าอาการเจ็บป่วยของผู้ต้องขัง ตลอดการพักรักษาตัว เป็นดุลพินิจของหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจที่จะต้องรายงานแจ้งมายังอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่ออธิบดีมีความคิดเห็นพิจารณาอนุมัติว่าจะให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต่อเนื่องหรือจะให้ย้ายกลับมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับในกรณีนายทักษิณจะรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนานกว่า สามสิบ วันนั้นแพทย์ที่เป็นผู้รักษาจะต้องรายงานอาการความเจ็บป่วยและความคิดเห็นของแพทย์ไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อพิจารณา และถ้าหากจะมีการรักษานานกว่าหกสิบวันจะต้องมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นชอบของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานปลัดกระทรวงยุติธรรมรับทราบส่วนถ้าจะมีการรักษานานกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัน จะต้องมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องรายงานรัฐมนตรีทราบ นะเป็นลำดับไปถ้าสามสิบวันนะครับก็รายงานคนนี้นะครับถ้าหกสิบวันต้องไปถึงปลัดกระทรวงถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้องไปถึงรัฐมนตรีแล้วฮะ
อืม
รัฐมนตรีทวีนะฮะ
อืม
แหล่งข่าวบอกว่าเมื่อใกล้ครบกำหนดระยะเวลานอนพักรักษาตัวสามสิบวันตามหลักการแล้วอธิบดีกรม หรือตัวแทนราชทัณฑ์จะต้องมีการประชุมหารือร่วมกับทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษาเพื่อมีความเห็นร่วมกันว่าจะอนุมัติให้ยังคงรักษาตัวที่เดิมหรือไม่อย่างไรนะครับ หากโรงพยาบาลที่ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับราชทัณฑ์ยังมีศักยภาพในการรักษาก็ยังจะต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐต่อไปแต่ถ้าหากโรงพยาบาลของรัฐที่ลงนามอยู่นั้นไม่มีเครื่องมือพร้อมในส่วนอื่นใดก็อาจจะมีความจำเป็นต้องพิจารณาย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแทนได้แต่เท่าที่ทราบมายังไม่มีแนวโน้มย้ายทักษิณไปที่โรงพยาบาลอื่น เนี่ยท่านผู้ชมฮะ สรุปนะฮะสรุป สิ่งที่สังคมสงสัย แล้วก็เห็นถึงข้อพิรุธของหน่วยงานที่เอ่ยไป สามสี่ หน่วยงานนี้นะครับ สังคมก็สงสัยว่า แพทย์ แล้วก็ทางราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะ ยืนยันได้ไหมว่าทักษิณเนี่ย จะป่วยอีกนานแค่ไหน มันก็คือจะให้คำตอบด้วยว่า จะอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอีกกี่วัน
อืมอืม
นี่สิบเจ็ดวันแล้วนะฮะ สิบเจ็ดวันกับสี่อาการนะฮะ สามารถที่จะหาประจักษ์พยานไปดูให้เห็นกับตาได้ไหมว่า ทักษิณเนี่ยอยู่ที่นี่จริง
อืม
นะครับ แล้วก็ จะนำตัว นักโทษคนนี้ กลับเข้าไปในคุก หนึ่งปีตามที่มีพระมหากรุณาธิคุณนะฮะ อภัยโทษลดโทษเหลือหนึ่งปีได้เมื่อไหร่ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ที่เขาถามเลย ที่เขาสงสัยก็อาจจะไม่ได้ถาม ตกลงเนี่ยอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่า
อืม
เห็นไหม
อืมอืม
ตกลงอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจจริงไหม เพราะถ้าเกิดตอบมาทีละ step ทีละ step นะเหมือนกับ เหมือนกับรับตัวนักโทษคนอื่นมาที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะแล้วทำตามที่หมอควรจะทำเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่เกิดข้อสงสัยแบบนี้
ใช่
หมอควรจะทำอะไรฮะก็อย่างที่เราบอกไปหลายครั้ง ว่าเวลาที่มีนักโทษเวลาที่มีบุคคลที่มีชื่อเสียงเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราจะเห็นหมอนะ เราจะเห็นหมอเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงนะฮะ ตอนแรกๆก็ทุกวัน
อืม
ใช่ไหมฮะหรืออย่างน้อยก็ทุกอาทิตย์ แต่สำหรับนักโทษชายทักษิณเนี่ยไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงเป็นกิจจลักษณะนะฮะ
ใช่ ใช่
ถ้าสื่ออาศัยเห็นเนี่ยหมอใหญ่คนนี้ ลงจากรถกำลังจะเข้าอาคารก็ไปดักรอสัมภาษณ์ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้สัมภาษณ์
อืม
ก็จะไม่ทราบ ใช่ไหมฮะ เออทำไมจึงเป็นแบบนั้น
ใช่ จะมาบอกว่าเอ้ยมันเป็นสิทธิ์ของคนไข้อะไรเนี่ยที่คือที่ผ่านมามันมีหลายครั้งแล้วนะ
ใช่
ดารานักร้องนักแสดงคนมีชื่อเสียงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาก็จะมาแถลงความคืบหน้าเออวันนี้อาการเขาดีขึ้นนะอาการเขาเป็นยังไงเรารักษายังไง
ถูกต้อง อ่า
มันไม่เห็นละเมิดอะไรตรงไหนเนี่ย
ใช่
เออ
อันนี้เป็นหน้าที่ของหมอนะ หมอจะต้องบอก ใช่ไหมฮะ หมอจะต้องบอกมันไม่ใช่สิทธิ์ของเอ่อคนไข้มันไม่ใช่ความลับอ่ะ อันนี้มันเป็นข่าว แล้วมันเป็นข้อมูลสาธารณะ ที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดขึ้นในยามที่สังคมเขาสงสัยนะฮะ
อืม
ซึ่งหมอเนี่ยหมอคนนี้มีหน้าที่เคลียร์ข้อสงสัยของสังคมแต่หมอไม่เคลียร์ไง
ใช่ ใช่
หมอไม่เคลียร์เลย
ใช่
ไม่มีอะไรเคลียร์เลยนะฮะ เออสามารถทำได้ไหม นะฮะ สามารถทำได้ไหม
เนี่ยคือหมอหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจท่านนี้เนี่ยนะคือถ้าท่านจะรักษาเกียรติภูมิของท่านและโรงพยาบาลตำรวจนะ
ใช่
ท่านทำดีกว่านี้ได้
ใช่
ให้สื่อขึ้นไปถ่ายชั้นสิบสี่มันเป็นแบบนี้นะ ถ่ายไกลๆเห็นไหมฮะ นักโทษชายอยู่ในนู้นนะครับ
ใช่
เห็นไหมฮะส่วนอาการเดี๋ยวผมให้หมอมานั่งแถลงทุกวันตอบข้อซักถาม
เออ
นี่นะทำแค่นี้เองอ่ะ
ใช่
แค่นี้เองนะไม่ได้เป็นการละเมิดอะไรเลยนะอยู่ที่ว่าท่านจะทำหรือเปล่า
ใช่ จริงๆเนี่ย คือ ถ้าสามารถมีคลิปนะคุณหมอคนนี้ ยืนอยู่ข้างเตียงทักษิณ เป็นคลิปนะไม่ใช่ภาพนิ่งนะ
อืม
ยืนอยู่ข้างเตียงทักษิณหรือกำลังเอ่อกำลังมีอุ้งอิงก็ได้นะ เอ่อให้คุณทักษิณเนี่ยนั่ง รถจะมานั่งเก้าอี้
อืม
นั่งเก้าอี้เข็นแล้วก็เข็นแล้วก็หมอคนนี้ยืนคุยกับคุณทักษิณอยู่ข้างๆอยู่ตรงระเบียงก็ได้
อืม
แล้วถ่ายไกลๆก็ได้นะ แค่นี้ มันต้องมีภาพแบบนี้ไง
อืม
อย่างที่บอกเราไม่เคยเห็นภาพทักษิณอีกเลยตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาในเมืองไทยกราบ พระบรมฉายาลักษณ์หลังจากนั้นไม่เห็นเลยนะฮะ ไม่เห็นเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจโดยเฉพาะคนนี้แหละ ต้องเคลียร์ ไม่ใช่เงียบแบบนี้ นะไม่ใช่เงียบแบบนี้เงียบแบบนี้ไม่เป็นผลดี
อืม
และอาจจะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยนะ
อืม
เพราะเขาสงสัยกันว่าเอ่อท่านเนี่ยจะเป็นจะเป็นหุ่นเชิดท่านจะมีอิสระแค่ไหนทางความคิดนะฮะ ก็คุณเศรษฐาท่านนายกก็เมื่อวานนี้ก็ตอบไปแล้วนะฮะ
ขอขอเวลาสามเดือนใช่ไหม
ใช่สามเดือนหกเดือนแล้วมาถามใหม่
อ่า
นะฮะ ก็ดูถ้ามีความมั่นใจมาก
ครับ
นี่ฮะ
พวกเราชาว TOPNEWS มั่นใจนะครับว่าสินค้าที่เราคัดสรรมาเหมาะสำหรับทุกๆท่านฉะนั้นถ้าซื้อสินค้าจากเราไปแล้วมั่นใจได้เลยครับว่าท่านได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนครับ ซื้อสินค้าจากเราไปแล้วนอกจากท่านจะได้ของที่ดีมีคุณภาพยังจะเป็นการสนับสนุน TOPNEWS ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปครับ